เอาครับคลิปนี้ก็ผมว่าก็ขอสวัสดีครับวันนี้ก็ผมวันที่พามาเบิ่งทั้งหน้ารถเด้อครับนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆ พร้อมนะครับเบิ่งบัดบรรยากาศงามๆพร้อมนะครับ คนขับคนนาคนว่าอยากกล้องแล้วครับ คนขับรอๆนะครับรอแท้นะครับ ถ้าตอนนี้เพิ่งก็ต้องการตุ๊กตาหน้ารถอยู่เด้อครับ <laughs> นี่นะครับชมครับทีมงานล็อกกี้นะครับ กับ ฮาตาคิครับฮาตาคิ ZX นะครับสงสัยจะเป็น ZX รุ่นหนึ่งนะครับ ZX รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ครับยังใส่ดีนะครับยังแรงอยู่นะครับ ควันบออกเลยนะครับเพราะว่า คันเร่งมันก็เร่งเบาๆกับ ดินเจียนนะครับแถวนี้เป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวครับ ดินเหนียวนะครับถ้า รถแมคโครถ้าว่านั่นบ่ดีแน่ก็สิจกยากอยู่นะครับแถวไหนครับถ้ารถไถเพิ่นก็ใส่แต่70 80 90แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ารถน้อยไถว่าเข่าเลยนะครับ กับชมครับบรรยากาศดีๆไปนำเด้อครับนะครับ บรรยากาศดีๆหน้ารถนะครับ พอดี วันนี้ก็ว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับนะครับ โอ้ใส่หลายนะครับทีมงานนี่เพิ่นใส่ดินหลายนะครับ ครับถ้าต้องการก็ จกสาถมที่นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกบวันได้นะครับครับบริเวณใกล้ๆก็ สามารถติดต่อได้ครับนะครับ ใส่ดินหลายนะครับบอกเลยว่าทีมงานนี่ใส่ดินหลายนะครับเนี่ยครับ นะครับ นี่นะครับโอ้ยครับสวยงามนะครับ ดินสวยๆนะครับดินดำนะครับดินดำปืดเลยครับดินสำหรับ ทำเป็นเรื่องนี้ครับปลูกเกษตรนะครับปลูกเพื่อปลูกผักปลูกอ้อยปลูกหยังต่างๆครับดินงามนะครับ ดินที่สวยนะครับนะครับ ผมว่ามานั่งหน้ารถนะครับ ว่า นะครับไปชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับอีกบรรยากาศนะครับอีกบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยครับ อันนี้นะครับ ครับ
ล็อกกี้มีแต่คันบูบูมันจ้ะ
นี่ <laughs> อันนี้นะครับเนี่ยครับ
เนี่ยมาไทยโชเฟอร์อีกอะ
เอา ครับครับ เห็นโชเฟอร์คนครับว่าอยากออก แล้วก็เราหน้าตารอนะครับ
แม่นแม่นเวลโดนมาไทยมุมสูง
ครับชมกันอีกนะครับกับบรรยากาศดีๆนะครับนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับในทั้งนั้นก็เป็นฟาร์มงัวนะครับ ครับ เนี่ยครับบ้านกบวนครับบ้านกบวนบรรยากาศดีนะครับ ตอนช่วงนี้ คนก็ที่เริ่มออกมาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับเพราะว่าบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาดีนะครับ ดีนะครับบรรยากาศแบบโอ้โหไงคือบริสุทธิ์นะครับ สบายครับไม่ต้องไปฟัง ได้ยินเสียงครับความสงบนะครับถ้าผู้ใดมาความสงบนะครับ ครับ นะครับ ทีมงานนี่เพิ่นสิใส่ตะล็อกกี้นะครับ ครับ
อย่างนี้นะครับ
ล็อกกี้แรงๆนะครับไม่ผูนะครับล็อกกี้สวยๆนะครับ ครับ ถ้าสนใจล็อกกี้ก็ติดต่อได้นะครับ
สนใจคนขับรถ
ครับเบิ่งนะครับนะครับ นะครับ ชมบรรยากาศนะครับในเป็นการ ปั้นหนทางนะครับเป็นปั้นหนทางเขาหน้านะครับ นะครับก็ที่มีรถไถฟอร์ดจอดอยู่นะครับเป็นท่านเด็ดจอดเป็นเทมากำลังกติดันนะครับ นะครับ ชมบรรยากาศสวยน้ำนะครับ สวยๆนะครับ
ปรับรถดีด้วย
เอานี่ก็ได้นะครับ โอ้ลำไยเป็นหมากตัวนะลำไยก็เป็นหมากกันนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ปลูกลำไยสมบูรณ์นะครับปลูกได้นะครับนะครับ โอ้เปิดกินนะครับเนี่ยครับ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่เกิดกินนะครับ ครับ อันนี้นะครับชมอีกมุมหนึ่งนะครับ นะครับ
เล่นออกเราคือว่าจะ
นี่นะครับล็อกกี้นะครับเนี่ยคันนี้ก็ลอยเข้าหากันนะครับนะครับ คันเลย
อันนี้แดงอ่ะ
คันเป็นว่าตัวแรงเลยนะครับคันนี้ครับ ตัวแรงครับ คนขับก็แรงพร้อมนะครับ นะครับ นะครับ โอ้ใส่ดินหลายนะครับบ่ต้องห่วงเลยครับทีมงานเนี่ยครับ
กระบะใหญ่เลยนั่นน่ะ กว้าง2 เมตร 20เนาะ
เที่ยวไหวเนาะเที่ยวไหวที่ได้หลายเนาะ
นะ ยาว3 เมตร 60
นะครับ
แต่กว้าง2 เมตร 20
ของเจ้าส่งคันใหญ่เด่นทะเบียนเม็ดไม่เด้
แม่นคันนั้นน่ะ กว้าง2 เมตร แคบกว่าหมู่คันนั้นน่ะ
แต่จริงก็ต้องเม็ด80มันวะรถอะ
ไป
มาตรฐาน
บ่ มันก็2 เมตร 20
นี่นะครับเพิ่งทั้งหนานะครับเนี่ยครับสวยงามครับล็อกกี้นะครับ นะครับ
ไปได้ของหัวมือน้ำได้ปะ
เนี่ยครับเพิ่งนะครับเพิ่งใกล้ๆนะครับหาตะขี้นะครับ ครับแซดเด็ดรุ่นหนึ่งนะครับนะครับรุ่นนี้ครับ เครื่องยังแรงอยู่นะครับขนาดไม่ได้เร่งนะครับเป็นบ่เร่งนะครับนะครับดินยังแข็งนะครับ นี่นะครับ ผมว่ากันที่ขอจบคลิปสำนี้นะครับสวัสดีครับ